ตอนที่ สี่ร้อยหกสิบสี่ ชื่อตอนว่าประกาศสงครามต่อต้านเผ่าพันธุ์มังกรทั้งหมด ไข่ดำต่อสู้โดยไม่คำนึงถึงชีวิตของมันทำให้มังกรอีกฝ่ายต้องประหลาดใจ ในขณะเดียวกันมันก็ทำให้ฮั่นหลางเสียใจ ไข่ดำยังคงเป็นเด็กดื้อเช่นเคย ในอดีตมันไม่ยอมรับฮั่นหลางเป็นเจ้านายของมัน และมองเขาอย่างดูถูก ตอนนี้มันปฏิบัติต่อฮั่นหลางราวกับว่าฮั่นหลางเป็นทุกสิ่งทุกอย่างของมัน และจะแลกเปลี่ยนทุกสิ่งทุกอย่างที่ฮั่นหลางต้องการด้วยชีวิตของมัน เจ้าไข่ดำรีบพุ่งเข้าไปปะทะกับมังกรไฟนรกอีกครั้ง ด้วยความเร็วแสงของมัน มังกรไฟนรกยังคงดีดไข่ดำกลับไปอย่างรุนแรง ดังนั้นมันจึงให้ความสนใจกับการต่อสู้กับเจ้าตัวจิ๋วที่บินได้เร็ว จนลืมว่าฮั่นหลางอยู่ด้านหลังของมันอย่างสิ้นเชิง ฮั่นหลางจับมังกรไฟนรกเอาไว้แล้ว เขาจับไว้แน่น เพื่อที่มันจะไม่สามารถใช้ลมหายใจมังกร ซึ่งอาจจะเป็นผลร้ายแรงต่อเจ้าไข่ดำ แต่น่าเสียดายที่มันเป็นเพียงสิ่งเดียวที่ฮั่นหลางสามารถทำได้ เขาไม่สามารถให้ความช่วยเหลือกับเจ้าไข่ดำเพิ่มเติมได้อีก นอกจากนี้เจ้าไข่ดำยังปฏิเสธการช่วยเหลือจากฮั่นหลางตลอดเวลา นี่เป็นครั้งแรกที่มันได้ทำภารกิจกับฮั่นหลาง ตั้งแต่ที่ฮั่นหลางได้รับการยกย่องอย่างจริงจัง ในอดีตเจ้าไข่ดำมักจะเห็นฮั่นหลางเป็นศัตรูของมัน หรืออะไรบางอย่างที่รบกวนมัน มันไม่สามารถปฏิเสธที่จะช่วยเหลือมนุษย์คนนี้ได้ เพราะสัญญาสามปีที่ได้ทำเอาไว้ มีความแตกต่างอย่างมาก ระหว่างความช่วยเหลือแบบไม่ยินดียินร้าย กับความกระตือรือร้น เจ้าไข่ดำไม่ได้ทำตัวหยิ่งหรือว่าขี้เกียจอีกต่อไป แต่มันต่อสู้ด้วยพลังอำนาจทั้งหมดที่มันมี ตัวอย่างก็เหมือนกับตัวต่อกำลังเผชิญหน้ากับมนุษย์ แม้ว่ามนุษย์จะมีขนาดใหญ่เมื่อเทียบกับตัวต่อ แต่ตัวต่อเล็กๆ ก็ยังต่อยมนุษย์ได้ โดยไม่คำนึงถึงผลที่จะตามมาว่ามันร้ายแรงเพียงใด ตัวต่อรู้ว่ามันจะต้องตาย แต่มันก็ไม่กลัว ไข่ดำยังคงบินออกไปด้านหน้า และปะทะกับมังกรไฟนรกอย่างหนักหน่วงอยู่เสมอ แม้ว่ามังกรไฟนรกจะมีความสามารถในการต่อสู้ที่แข็งแกร่ง แต่เขาก็ไม่สามารถทำอะไรได้มาก เนื่องจากความเร็วพิเศษของเจ้าไข่ดำ ไข่ดำมีความเร็วเท่ากับแสง มังกรไฟนรกไม่สามารถจับตัวของมันได้ แม้ตอนที่มันสนใจ ถ้าเรื่องนี้ยังคงอยู่ต่อไป การโขกปะทะก็จะดูไม่มีที่สิ้นสุด มังกรรู้สึกช็อกเป็นประวัติการณ์ พวกมันทั้งหมดตกใจเกี่ยวกับความเร็วและการคงอยู่ของไข่ดำ มันคุ้มค่าสำหรับมนุษย์งั้นหรือ ฮันหลางเรียกเจ้าไข่ดำ และหวังว่ามันจะสามารถยับยั้งตัวเองได้ด้วยวิธีนี้ แต่เจ้าไข่สีดำก็ไม่ฟัง มันยังคงเชื่อว่ามันจะต้องตายเพื่อฮันหลาง ถ้าเขาเลือกมัน ภายในสามวัน มังกรไฟนรกไม่สามารถแม้แต่จะกางปีกออก เจ้าไข่ดำจะโจมตีมันอย่างจริงจัง เมื่อเจ้ามังกรไฟนรกพยายามที่จะบินขึ้น เลือดบนหัวของมังกรไฟนรกพลันแห้งไปแล้ว เผ่าพันธุ์ของมังกรมีพลังในการรักษาที่สามารถรักษาบาดแผลได้อย่างรวดเร็ว แต่บาดแผลใหม่ๆก็ปรากฏขึ้นอย่างต่อเนื่อง เจ้าไข่ดำไม่ได้หยุดการโจมตีมังกรไฟนรกตลอดสามวันที่ผ่านมา มังกรไฟนรกกลายเป็นบ้าจากความโกรธ มันไม่ได้แพ้ในพลังอำนาจของไข่ดำ แต่ด้วยความเพียรพยายามของเจ้าไข่ดำ ความรู้สึกจากความเพียรที่แข็งแกร่ง ได้ผลักดันให้เจ้าไข่ดำบ้า มังกรไฟนรกถูกปกคลุมไปด้วยบาดแผลทั่วทั้งตัวของมัน และมันก็ไม่สามารถต้านทานความทรมาน เห็นได้ชัดว่าไข่ดำไม่ยอมแพ้ จนกว่ามันจะตายหรือว่ายอมแพ้ นี่เป็นการทรมานทางร่างกายและจิตใจ ถึงแม้มังกรไฟนรกจะมีพลัง แต่มันไม่มีความเชื่อใดๆ มันไม่ได้รับการสนับสนุนทางจิตใจเพื่อให้ต่อสู้ แต่เจ้าไข่ดำไม่ มันมีความเชื่อมั่นที่จะเป็นอมตะ มังกรไฟนรกก็โค้งคำนับศีรษะของมัน ซึ่งทำให้มังกรประหลาดใจ มังกรที่เลือดร้อนที่สุดในเผ่ามังกร ตลอดจนประวัติศาสตร์ ถูกพิชิตในที่สุด มันถูกพิชิตโดยอัศวินมังกรหนุ่ม และมังกรทารก ไข่ดำงั้นหรือ วิธีการที่เป็นไปได้ มันเป็นความมหัศจรรย์ เจ้าไข่ดำพลันร่วงลงไปจากฟากฟ้า และหดตัวลงอย่างรวดเร็ว มันได้เสร็จสิ้นภารกิจ และกลายร่างกลับไปเป็นเจ้าไข่ดำอ้วนน้อยที่เล็กกว่าฝ่ามือของฮั่นหลางอีกครั้ง ก่อนที่เจ้าไข่ดำจะตกลงไปถึงพื้น ฮั่นหลางได้คว้าจับตัวมันเอาไว้อย่างระมัดระวัง ในขณะที่อยู่บนหลังของมังกรไฟนรก พร้อมด้วยดวงตาที่คลอไปด้วยน้ำตาของเขา เจ้าไข่ดำพลันหลับตาลง หลังจากที่มองไปที่ฮั่นหลาง ในที่สุดมันก็ทำสำเร็จ โดยที่ไม่ทำลายสัญญาของมัน ตอนนี้มันแค่อยากจะพักผ่อน ฮั่นหลางรู้สึกเสียใจเป็นอย่างมาก เขาพูดออกไปด้วยเสียงสั่นว่า พักซะ ข้าจะพาเจ้าออกไปจากที่นี่ และจะไม่ให้อะไรมาทำร้ายเจ้าได้ นับตั้งแต่นี้เป็นต้นไป เจ้าจะไม่สามารถพามันออกไปได้ เจ้าสามารถเอามังกรไฟนรกออกไปได้ แต่มังกรตัวเล็กนั่นจะต้องอยู่ที่หุบเขามังกร ทันใดนั้น ฮั่นหลางก็ได้ยินเสียงมังกรยักษ์ ในฐานะสมาชิกคนหนึ่งของเผ่าพันธุ์อัจฉริยะ พวกมันได้เรียนรู้ภาษาทั่วไป แต่พวกมันพูดภาษามังกรของตัวเองแทน เพื่อเป็นเกียรติแก่เผ่าพันธุ์ พวกมันจะพูดจาภาษาที่พวกมันต้องการจริงๆ ทำไม ฮั่นหลางกำลังขมวดคิ้วและถามออกไป มนุษย์ นี่เป็นเรื่องราวของพวกเรา เจ้าไม่จำเป็นต้องรู้ มังกรทองยักษ์ได้กล่าวออกมา แม้ว่าฮั่นหลางกำลังจะกลายเป็นเจ้านายของมังกรไฟนรก แต่พวกมังกรก็ยังมองดูเขาอย่างดูถูก จะทำอย่างไร ถ้าข้าอยากจะพามันออกไป ฮั่นหลางพลันยืนขึ้น และจ้องมองพวกมังกรเหล่านั้นอย่างเย็นเยือก มังกรศักดิ์สิทธิ์ยักษ์พลันส่ายหัวของมันและพูดว่า งั้นก็อย่าแม้แต่จะคิดที่จะออกไปจากที่นี่ได้ เอาเถอะ ข้าจะบอกความจริงกับเจ้า ในเมื่อเจ้ามีสายพันธุ์ที่ใกล้ชิดกับเผ่าพันธุ์ของพวกเรา เราเหล่ามังกรทั้งหลายคือการดำรงอยู่ที่ศักดิ์สิทธิ์และทรงพลังที่สุดในจักรวาล ทุกสายพันธุ์ที่ชาญฉลาดอื่นๆ รวมถึงมนุษย์เช่นเจ้า ทุกคนด้อยกว่า เจ้าไม่มีสิทธิ์ที่จะมาอยู่ในที่เดียวกับพวกเรา หรือแม้แต่หายใจร่วมใต้ฟ้าเดียวกันกับพวกเรา เราอยู่ในดินแดนของพวกเราเอง และปฏิเสธที่จะอยู่ร่วมกับพวกเจ้าที่อยู่ในสายพันธุ์ที่ต่ำต้อย ตลอดหลายปีที่ผ่านมา แม้กระนั้นก็ยังมีมังกรสี่ตัวที่เหยียบย่ำศักดิ์ศรีของมังกร และพวกมันก็หวังว่าจะได้ออกจากหุบเขามังกร เพื่อจะไปยังดินแดนของเจ้า เผ่าพันธุ์ที่ด้อยกว่า เพื่ออยู่อาศัยที่นั่น พวกมันอยากรู้อยากเห็นจนออกนอกหน้า พวกมันบอกว่าจักรวาลนี้ใหญ่เกินไปที่จะไม่สำรวจ และไม่ต้องการที่จะอยู่ในหุบเขามังกรตลอดชีวิตที่เหลือของพวกมัน สี่มังกรผู้ทรยศที่ไร้ยางอาย เสียงมังกรศักดิ์สิทธิ์ยักษ์ได้เริ่มทวีความรู้สึกมากขึ้น มันตะโกนเสียงดังขึ้น ความคิดของพวกมันคือการทรยศต่อมังกร และเกียรติยศของพวกเรา เราไม่สามารถปล่อยให้เรื่องนี้เกิดขึ้นได้ในเผ่าพันธุ์ของพวกเรา ดังนั้นเผ่าพันธุ์มังกรจึงต้องทำลายมังกรทรยศทั้งสี่และริบรอนชีวิตอมตะของพวกมัน บรรดาผู้ทรยศทั้งสี่เหล่านั้นได้หลบหนีออกไปจากหุบเขามังกร พร้อมกับรอยแผลเป็นบนร่างกายของพวกมัน บาดแผลเหล่านั้นจะทำให้พวกมันไม่สามารถมีชีวิตอยู่ได้อีกต่อไป มังกรโครงกระดูกที่มีพลังอำนาจทำลายล้างก็เป็นหนึ่งในนั้น การหลั่งเลือดสามารถกระโดดออกมาจากวงจรชีวิต ด้วยเทคนิคการกลับชาติมาเกิดของมัน และกลายเป็นมังกรที่ไม่มีตัวตน ซึ่งเป็นไข่ดำที่เจ้ากำลังถืออยู่ในขณะนี้ ในฐานะที่เป็นจิตวิญญาณของผู้ทรยศ มันจะต้องอยู่ที่นี่ และไม่สามารถก้าวออกไปจากหุบเขามังกร นี่เป็นกฎ ฮั่นหลางบ้าคลั่ง จนถึงจุดที่เขาเลิกสั่นสะท้าน หลังจากได้ยินว่ามังกรพูดอะไร เจ้าไข่ดำที่อยู่ในอ้อมแขนของฮั่นหลางกำลังหวาดกลัวอะไร ในที่สุดเขาก็รู้ว่ามันกลัวอะไร เมื่อพวกเขาเข้ามาในหุบเขามังกร มันจะต้องไม่ตาย เพราะกลุ่มมังกรจะไม่กลัวความตาย การแยกจากกันคือสิ่งที่ไข่ดำกลัวมากที่สุด มันจะไม่สามารถออกจากหุบเขามังกร หลังจากที่มันก้าวเข้ามา และมันจะต้องแยกจากฮั่นหลางตลอดไป นี่คือสิ่งที่ไข่ดำไม่สามารถยอมรับได้ ฮั่นหลางเงยหน้าขึ้นอย่างช้าๆ และพูดกับมังกรศักดิ์สิทธิ์ยักษ์ด้วยดวงตาที่แดงก่ำว่า ก็ช่างกฎของพวกเจ้าไปสิ มนุษย์ เจ้ากล้าพูดอีกครั้งหรือไม่ มังกรยักษ์พลันตกอยู่ในความโกรธและเริ่มตะโกนออกไป ฮั่นหลางเงยหน้าขึ้นมอง และพูดออกไปอย่างหนักแน่น พร้อมกับรอยยิ้มจางๆ ก่อนที่เขาจะพูดว่า ข้าพูดว่า ช่างหัวเผ่าพันธุ์มังกร ช่างข้อกล่าวหาเรื่องทรยศ ช่างแม่งมัน เจ้าได้ยินชัดแล้วหรือไม่ ทั้งกลุ่มมังกรตกใจกับสิ่งที่ฮั่นหลางพูดออกมา มนุษย์ที่อ่อนแอนี้กล้าที่จะพูดเสียงดังกล่าวกับกลุ่มมังกรซึ่งอยู่ในระดับสูงสุด ทนไม่ได้ ยกโทษให้ไม่ได้ ฮั่นหลางกรีดข้อมือของเขาด้วยกรีดเขาวัว ก่อนที่มังกรจะมีปฏิกิริยาใดๆ เลือดของเขาก็ได้หยดลง และปกคลุมไปทั่วร่างของเจ้าไข่ดำ สัญญาเลือด สัญญาเลือดของสิ่งมีชีวิตที่ผูกพันชีวิตของฮั่นหลางและเจ้าไข่ดำเข้าด้วยกัน ไข่ดำมีชีวิต ฮั่นหลางก็จะมีชีวิต ไข่ดำตาย ฮั่นหลางก็จะตาย ไม่มีใครในเผ่ามังกรจะเชื่อว่าฮั่นหลางเลือกจะอยู่กับเจ้าไข่ดำที่กำลังจะตายแทนการพิชิตมังกรไฟนรก เป็นการตัดสินใจที่โง่จริงๆ เผ่ามังกรก็จะไม่ปล่อยให้ไข่ดำออกไปจากหุบเขามังกร และอาจจะฆ่าฮั่นหลางได้ แต่ฮั่นหลางกลับเสียสละทุกอย่าง เพียงเพื่อให้ไข่สีดำไปกับเขา เขาจะแลกทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อไข่ดำ ฉากที่เกิดขึ้นมันเต็มไปด้วยอารมณ์ มันเป็นความรู้สึกที่แท้จริงที่สามารถสัมผัสได้ ในฐานะสมาชิกคนหนึ่งของเผ่าพันธุ์มังกรที่มีเกียรติ ไข่ดำไม่สามารถควบคุมตนเองได้ มันร้องไห้ออกมาเสียงดังในอ้อมแขนของฮั่นหลาง ใช่ เขาไม่ได้ทำอะไรผิด ถึงแม้ว่าฮั่นหลางจะไม่ใช่พระเจ้า แต่เขาก็ยิ่งใหญ่กว่ามังกรศักดิ์สิทธิ์ ในที่สุดเขาก็รักษาคำพูดของเขา ในขณะที่เขาบอกว่าเขาจะไม่ยอมแพ้เพื่อพี่น้องและเพื่อนของเขา ฮั่นหลางพันยกคันธนูขนนกเวหา และเล็งไปที่มังกรสีทอง ข้าจะเอามังกรดำไปกับข้า ใครก็ตามที่ขวางทางข้า ข้าจะฆ่าพวกมันทั้งหมด ฮั่นหลางพันตะโกนขึ้น จะเกิดอะไรขึ้นถ้าเผ่าพันธุ์มังกรทั้งหมดจะหยุดเจ้า มังกรได้ถามออกไปในเวลาเดียวกัน พวกมันจ้องมองไปที่ฮั่นหลางด้วยความดุดัน ข้าจะฆ่าพวกเจ้าทั้งหมด ฮั่นหลางพันตอบออกไป มนุษย์ที่หยาบคาย มังกรยักษ์ศักดิ์สิทธิ์ได้เปิดตากว้าง แล้วตะโกนออกไปที่ฮั่นหลาง เจ้ากำลังประกาศสงครามกับเผ่าพันธุ์มังกรทั้งหมด ลูกธนูจากธนูขนนกเวหา มันได้ถูกยิงออกไป ฮั่นหลางปล่อยลูกธนูออกไปจริงๆ เขาเล็งลูกธนูของเขาไปที่หัวของมังกรศักดิ์สิทธิ์สีทองยักษ์ที่อยู่ตรงหน้าของเขา วันนี้ข้าขอประกาศสงครามกับเผ่าพันธุ์มังกร เจ้าจะทำอย่างไร ฮั่นหลางพันตะโกนตอบออกไป ความหุนหันพลันแล่นของฮั่นหลางที่ไม่เคยเป็น นักสู้ฉลาดคนนี้มีแต่กลุ่มมังกรที่หลงลืมไปว่าฮั่นหลางเป็นนักรบที่มีจิตวิญญาณที่ไม่เคยยอมแพ้ง่ายๆ ยิ่งเผ่าพันธุ์มังกรพยายามที่จะผลักดันฮั่นหลางให้จนมุมมากเท่าไหร่ ฮั่นหลางก็จะยิ่งต่อต้านมากขึ้น สิ่งที่เป็นไปได้ ฮั่นหลางไม่เพียงแต่จะนำมังกรกลับไป เช่นที่ดาวพลูโตหวังเอาไว้ แต่เขากำลังเริ่มต้นการต่อสู้กับเผ่ามังกรทั้งหมดเพื่อไข่ดำ ผลนี้ได้เปลี่ยนไปอย่างชัดเจน เผ่าพันธุ์มังกรที่น่าสยดสยอง ไม่ว่าใบหน้าของมังกรยักษ์ศักดิ์สิทธิ์จะถูกเผาเนื่องจากลูกธนูของฮั่นหลาง มันก็ยังมีชีวิตอยู่ และกำลังกรีดร้องออกมาด้วยความบ้าคลั่ง ฆ่าพวกมัน มังกรยักษ์ศักดิ์สิทธิ์พันตะโกนเสียงดังขึ้น ก่อนที่มันจะกรีดร้องเสร็จสิ้น มันก็รู้สึกว่าลำคอของมันพันเอียงลงและเกิดเสียงดัง มังกรไฟนรกที่ถูกโจมตีด้วยไข่ดำ จากที่ศีรษะของมันตกลงไปบนพื้น จู่ๆมันก็กระโดดขึ้น และเริ่มกัดไปที่คอของมังกรยักษ์ศักดิ์สิทธิ์ ไปเดี๋ยวนี้ มังกรไฟนรกได้ตะโกนเข้าใส่ฮั่นหลาง พร้อมกับมองไปที่เขาด้วยดวงตาข้างเดียวของมัน มังกรไฟนรกเกิดมาพร้อมกับภูมิหลังที่ไม่รู้จัก และมักจะถูกดูถูกจากเผ่าพันธุ์ของมันเช่นเดียวกันกับไข่ดำ มันจะต้องต่อสู้อย่างหนักเพื่อทุกอย่าง จนมันเป็นเช่นทุกวันนี้ อย่างไรก็ตาม เผ่ามังกรไม่เคยหยุดที่จะหัวเราะเยาะ ความก้าวร้าวของมังกรไฟนรกทั้งหมด มาจากความเครียดทั้งหมดที่มันได้รับ จนถึงวันนี้ในที่สุดมันก็ตระหนักว่ามังกรสามารถมีชีวิตอยู่ได้อย่างไร หลังจากที่มันได้เห็นไข่ดำและฮั่นหลาง มังกรไม่จำเป็นต้องอยู่อย่างโดดเดี่ยว มันเป็นเพื่อนกับมนุษย์ และแม้กระทั่งต้นไม้เล็กๆ ในทางตรงกันข้าม มังกรในเผ่าควรจะมีครอบครัวของมัน กลับเป็นสัตว์ที่น่าขยะแขยง พวกมันมองมนุษย์ว่าด้อยกว่า และยังเป็นสายพันธุ์ที่ด้อยที่สุด มังกรไฟนรกต่อสู้เพื่อชีวิตทั้งหมดของมัน มันต่อสู้เพื่อศักดิ์ศรีของตัวมันเอง การต่อสู้จะไม่รักษาความเจ็บปวดของมัน แต่กลับสร้างความเสียหายให้กับมันมากขึ้น หลังจากที่กัดไปที่คอของมังกรศักดิ์สิทธิ์ มังกรไฟนรกก็มองไปที่มังกรโครงกระดูกที่ดุร้าย ไปตอนนี้ซะ เอาเจ้าไข่ดำนี้ออกไปด้วย แล้วก็ไปจากที่นี่ มังกรไฟนรกมันกล่าวออกไปอย่างหนักแน่น ด้วยความมุ่งมั่นในสายตาของมัน อย่าให้เขามีชีวิตอยู่อย่างอ้างว้างตลอดชีวิตที่เหลืออยู่ของเขา เช่นเดียวกับข้า ข้าไม่เคยรู้สึกภาคภูมิใจในตัวของตัวเอง แม้ว่าจะเป็นหนึ่งในสมาชิกของเผ่าพันธุ์มังกร แต่มันกลับกลายเป็นความเจ็บปวด ถ้าข้าสามารถเลือกได้อีกครั้ง ข้าอยากจะเป็นอิสระแทนที่จะอยู่ในเผ่าพันธุ์นี้ ข้าต้องการเสรีภาพ เสรีภาพ ข้าจะไม่มีโอกาสอีกต่อไป แต่อย่างน้อยมันก็มีมนุษย์ที่พร้อมจะตายเพื่อมังกร มังกร สิ่งมีชีวิตโง่นี้ไม่ควรมีอยู่จริง ให้ข้าจบเรื่องทั้งหมดนี้เดี๋ยวนี้ สิ่งศักดิ์สิทธิ์และความภาคภูมิใจที่เจ้าต้องการ ข้าจะมอบมันทั้งหมดให้แก่เจ้า คลื่น มังกรไฟนรกมันกลายเป็นบ้าคลั่ง โจมตีไปยังมังกรหลายตัวที่กำลังเข้ามาใกล้มัน และมันก็ปล่อยเสียงร้องคำรามที่ทำให้ทั่วทั้งจักรวาลต้องสั่นสะเทือน